สารพัดเพื่อน
มึงทักมาปุ๊บกูก็ตอบไปปั๊บพอกูตอบไปปั๊บมึงก็หายไปปุ๊บมึงก็หายไปปุ๊บ
สวัสดีค่ะพี่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้น้องปิงปองจะมาสอนแต่งหน้าเป็น beauty blogger จ้ะวันนี้นะคะจะแต่งหน้าในโทนที่แต่งอย่างไรให้มีผัว เรามีปากกาเมจิกอันนี้นะคะ ไม่ได้ใช้ค่ะ มีปากกาเมจิกนะคะ ใช้ไม่เป็นค่ะ มีอันนี้ค่ะลิปสติกแท่งเดียวเรามาแต่งหน้ากันนะคะ ตา จมูก ปาก จากนั้นทำนี้ค่ะ สวยค่ะทุกคนเจ้าหมดเลยเหรอ ก็ฉันแต่งไม่เป็นจ้ะ ฉันไม่สามารถที่จะทำให้มันสวยได้เหมือนแกเขา เพราะฉะนั้นวันนี้แขกของเราอยากมีเพื่อนเป็น beauty blogger YouTuber influencer อีเพอร์อีเจอร์ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีมิกเฉลิมศรีค่ะ เย้ วารุวาบราดุปูบราดโบบราดะบราดะ
เออ
เอ้ ยมึงเหมาะกับเพลงนี้ค่ะ
เพลงอะไร
อารมณ์เสียค่ะอารมณ์เสียค่ะอารมณ์เสียเด้อเด้ออารมณ์เสียคืออารมณ์
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
มึงก็เหมือนมากสารพัดเพลงนุ้ยดีใจอ่ะ
สาระ ไม่ได้เจอปิงปองนานมาก
มึงคือบิ๊กซี่บิ๊กเมาส์ในตำนาน
Yes mama
ลูกหลานแห่งคลองหก
เออลูกหลานตายายแห่งเจเจกิน
ตำนานแห่งการบนบานที่จะมาดังทุกวันนี้มันเป็นลูกหลานตายายมาก่อน
เอ อถ้าสมมุติว่าใครเคยเห็นปิงปองออกรายการแล้วบอกว่ามีกระเทยทุกข์ใจแล้วไปเต้นจินนี่จ๋าเนี่ยก
เออ อีมิก
ู
อีลูกพีชนี่นั่งนมห่างอยู่ตรงนั้น
เออผู้ช่วยด้วยเออตอนนั้นต้องบอกว่าเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้วแต่ Facebook ของเราโดนบล็อกตอนนั้นเราดังมาจาก Facebook การไลฟ์สดพอเราโดนบล็อกสามสิบวันเนี่ยลูกค้าขอโอนเงินคืนหมด
มันก็คือมันเศร้า
ทางเราทุกข์ใจ
คน เออมันจะรวยอยู่แล้วมันหายไปเลย
ใช่เงินมันแบบอู้ฟู่แต่มันหายไปกับตา
เออ
ทางเราก็เลยไปปรึกษาปิงปองว่าแบบทำไงดีแบบไหว้ที่ไหนดีนี่ก็เลยบอกว่าใกล้ๆเราเลยจ้ะศักดิ์สิทธิ์สุด
ศาลตายาย
ตากับยาย
สว่างอยู่ตรงนั้น
สวายกระเทยก็เดินไปเลยแล้วก็พูดเรื่อยๆ
มันไม่มีที่พึ่งแล้วอีดอกเออ
ไม่ได้พูดแล้วเราจะเอาอะไรแก้ดี
เออ
อีนี่ก็รู้ได้ไงก็ไม่รู้บอกว่าเขาชอบยายหญิง
ยายาหญิงค่ะ
เขาชอบจินนี่จ๋า
ชอบมาก
อ่ะเราก็เลยบอกว่าถ้าเดือนนี้ให้ลูกมีงานเนี่ย
เออเออเออ
ลูกจะมาระบำจินนี่จ๋าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งโอ้ยตายแล้วอาชีพที่ยังทำมาหากินยังมีอยู่เป็นสไตลิสต์เขาก็เลยแบบจ้างทำแฟชั่นโชว์ก็ได้เงินมาก้อนใหญ่
ปาฏิหาริย์แห่งท่าน อีดอกอาทิตย์นั้นน่ะเจเจกีนน่ะคือแตกค่ะ ไม่มีใครเดินค่ะมาวนดูกระเทยลำสวายถวายสารค่ะบิ๊กซี่มิกบิ๊กเมาปากมึงใหญ่
<laughs> เออ อ่าฮะ
ในชีวิตนี้มึงเคยใช้ไอ้ปากเนี่ยในวาระไหนที่มึงรู้สึกว่าอีดอกเออนี่แหละมันสมศักดิ์ศรีการเกิดมาเป็นปากของใหญ่ของกูอย่างเงี้ย
เออเอาสิกูจะพูดเรื่องจริงก็ไม่จริงแล้ว ก็เหมือนเพลงของพี่อ้อยกระท้อนบทเพลงหนึ่ง
เพลง
ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องก้ำกลืนและอดทน
อดทน
เวลาเราเจอของผู้ชายที่มันแบบใหญ่
งานใหญ่
งานใหญ่
งานที่ต้องอดทนก้ำกลืน
ก้ำกลืนและอดทนเราจะมีความรู้สึกว่าในส่วนของปากเราเนี่ยเรารู้แล้วว่าความกว้างของเราเนี่ยมันกว้างมาก
อ่า
แล้วคอของเราล่ะเคยลองทำมีครั้งหนึ่งเจอแล้วแบบโอ้ตายแล้วผู้ชายคนนี้โคตรพ่อโคตรแม่มันรักเนาะ
คือเปิดมาแล้วรู้สึกว่าว้ามันจะทำได้ไหม
Yeah, flamingo
โห
like this
this is a bird อย่างนี้เหรอคือช่วงหนวกหนวกหนวกอย่างนี้เข้าไปเหรอ
yeah yeah
คือมันจะทะลุแน่นอนถูกไหม
เออมันจะต้องรู้แต่คนนั้นนะก็คือบาทอาจารย์คือเป็นคนไทย
ว้ายบุญบาป
อันนี้หลายคนไม่รู้ว่าแบบว่าจู่เนี่ยมีสองประเภท
ยังไง
มีจู่เนื้อกับจู่เลือด จู่เนื้อเนี่ยจะเป็นโซนฝรั่ง มันจะแข็งแต่มันนิ่ม
เน้นนิ่มแต่ว่าคือโครงมันใหญ่
เน้นนิ่ม ใหญ่
อ่า
เวลาที่เขาไม่แข็งเนี่ยมันก็จะใหญ่อยู่แล้ว
อ่า
แต่คนไทยเนี่ยคนเอเชียนี่คือจู่เลือด
ฮะ
ที่มันเล็กแล้วพอลวดสูบฉีดปุ๊บโอ้โหตายห่าแล้ว
คือคนไทยเนี่ยมันกินพวกอาหารเผ็ดร้อนเยอะ
เผ็ดร้อนเส้นเลือดมัน
เลือดลมมันเลยพุ่งฉูดทะยาน
มันแข็งแรงด้วย
โอ้ยตายแล้ว
ทางเราก็อยากลิ้มลองไง
เออ
เราก็บอกมาเลยค่ะพี่เต็มที่หนูอยากเจอที่มาของคำว่าออกออก พอช่วงที่แบบว่าเขาเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเราโอเค
อ่าอ่า
ได้อีกพี่หนูได้อีกเข้าไปอีกหนูก็โอเคได้อีก
เฮ้ยมันเริ่มลึกแล้วสำหรับคนอื่นเออ
พอมันเริ่มลึกพอเขาเสียบปึ๊กนึกออกปะปากเราไปชิดตรงขอบสะดือเขาเลยอย่างเงี้ย ฉันเหมือนโดนบีบคอ
คือจมน้ำ
เสียงก็เหมือนเขาอัดออกซิเจน
ที่เขาบอกว่ามันออกมันออกไหม
มันออก
มัน
มันออกเหมือนคนกำลังจะตาย
ก็คือความภูมิใจของคุณมิกซี่ค่ะ
เชื่อไหมตั้งแต่ฉันทำได้อ่ะฉันโทรไปบอกเพื่อนบอกคนที่รู้จักว่าแบบฉันทำได้แล้ว
ปากเขามีไว้เคี้ยวอีมิกก็เที่ยวเอาไปอมเพราะนี่คือมันจะผิดสัดส่วนแต่ก็ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของปากที่เราเป็นมิกซี่บิ๊กเมา
Thank you thank you thank you I love
มึงมาที่นี่มึงใจนี้ไม่ได้กูอยากรู้ว่าสามวันที่ผ่านมาเนี้ยมึงมีเรื่องอะไรที่แบบเฮี้ยมากอะรีวิวหน่อย
ต้องบอกว่าในบ้านเนี่ยมีแบบกระเทยผู้ลี้ภัยอ่ะหลายชีวิตมาก
เออบ้านบ้านมึงอาจจะเป็นบ้านที่รู้กันอยู่แล้วว่ามีระเบิดไปลงกระเทยตายไปทั้งเมือง
คือบ้าน ตายคือกระเทยที่ไม่มีที่ไปไม่มีสัมมาอาชีพไม่มีอนาคตก็คือจะมารวมตัวอยู่ที่นี่
เออ เออกระเทยที่ถูกคัดทิ้งเออ
ไม่รู้ว่าทำไมเออเหมือนมีข้าวฟรีมีอะไรฟรีก็มา
เออเออ
ล่าสุดก็คือแบบผู้ช่วยหิ้วหวีคนหนึ่งเยเอิร์กคือวิวัฒนาการของเอิร์กเนี่ยน่าสนใจมาก
ยังไง
ช่วงอ้วนใหม่ๆเนี่ยอยู่ที่ไหนก็หลับได้
อ่า
อ่าเป็นคนหลับง่ายมากสามวันที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำให้ทุกคนประจักษ์ในสายตาแล้วว่าฉันสามารถหลับได้จริงๆทุกวินาทีสิ่งที่พีคที่สุดในชีวิตคือนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ ถ้าเราคุยอะจอยอ้าไว้ไงแบบเงียบไปหนึ่งวิ
เออ เฮ้ย
หลับได้เลยขณะคีบหมู นี่คือเรื่องจริงจะสาบานให้ฉันตายได้เลย
อีบ้า
ใช่ หรือถ้าหลับอยู่แล้วเราพูดอะไรมาตื่นสามารถเล่าได้บอกว่าตัวเองไม่ได้หลับ
มึงเพื่อนมึงโอเคไหม
นั่นแหละร่างกายน่าจะไม่ไหวเร็วๆนี้
ไหนๆความเละเทะของสามวันที่ผ่านมาเพื่อนคนนี้สมกับการที่เราจะตะคอกตะแคกได้เลยกรี๊ดใส่กล้องใส่หน้ามันซะหนึ่งกรี๊ด
เออเอาสิ ได้แม่
แรงๆกรี๊ดให้มันส่งถึงมันความบ้งนี้หนึ่งสองโก้ โทษนะคะไฟไม่ได้ไหม้ค่ะ <laughs> มึงใช้เงินจากคลิปหนึ่งอะวันหนึ่งมึงช้อปปิ้งหลายแสนนะอีมิกมึงใช้เงินเก่งมากมึงเป็นบ้าแล้วใช่ไหม
เราเรียนแฟชั่นเนาะต้องบอกว่าเราเกิดมาจากคลองหกเราเราเราไม่ได้แบบมีเงินซื้อแบรนด์เนมหรือว่าแบบเสื้อผ้าแฟชั่นที่แบบอยู่สยาม
เราชอบอ่า เพราะว่า
มันคือตรรกะที่แบบเราอยากได้มาแต่เด็ก
ก็คือถ้าเราอยู่คลองหก
เราจะได้แค่ซินดี้พวง
ล้ำสุดคือซินดี้พงแวร์เฮาส์จ้ะ
<laughs> ซินดี้พวงซินดี้พวงสามร้อยนะอ่ะพูดตามตรงแพงนะคะตอนเรียนคลองหกอ่ะในขณะที่คลองหกเขามีเสื้อผ้าสิบบาทร้านตู้เสื้อผ้า
<laughs> เออรับตู้เสื้อผ้าพี่เมย์อ่ะ
พี่เมย์สิบบาทยี่สิบบาทเออ
พี่เมย์สิบบาท
match ได้อะไรได้ว่าไปซินดี้พวง
กูคือสามร้อยค่ะ
สามร้อยมือสองเหมือนกัน
เคยช็อปแบบเยอะแบบเยอะสุดๆเลยแบบวันนี้ปุ๊บแล้วอะเท่าไหร่
ก่อนปีใหม่เซลล์แล้วเรามีความรู้สึกว่าอันนั้นเราก็ยังไม่มีอันนี้เราไม่มีเรามีความรู้สึกว่าอุ้ยปีนี้เราหาเงินได้เยอะเนาะเราควรจะได้แบบของขวัญให้กับตัวเองบ้าง
เออ ให้รางวัลตัวเองซะเลย
เราก็แบบของเซลล์วาเลนติโนเซลล์รองเท้าอุ้ยส้นสูงต้องมีอะไรอย่างเงี้ยมันเซลล์อะแม่หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ แบบชะนีเขามีการที่มันแบบเป็นแวบๆเป็นอะไร
เอ อใช่
เออ
ช็อปไปช็อปมาวันนั้นห้าแสน
อีเมีย
ของจริง
มึงไม่กลัวแบบเงินในบัญชีกูหมดแล้วจ้าอย่างนี้หรอแบบช็อปๆไปเอาเว้ยเงินหมดจ้าอย่างเงี้ยมีมั้งไหมมีแบบ
ไม่มีเราจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งว่าอันเนี้ยจะไม่ใช้อันนี้จะใช้มันจะมีใช่มันจะมีรายได้อีกอย่างอื่นที่เข้ามาแล้วเออใช้อันนี้อันนี้ไม่ใช้
อ๋อ กูเข้าใจแล้วก็คือที่มึงช็อปอะก็แปลว่าไอ้เงินของมึงอะมึงมา manage แล้วก็รู้ตัว่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนไหนที่เก็บเอาไว้ยั่งยืนส่วนนี้เป็นส่วนที่แบบกูจะทำเพื่อชีวิต
ใช ใช่ใช่ ใช
อ่ยากได้อยากมีไอ้คือส่วนนี้เป็นรางวัลตัว่เองถูกป่ะมันก็ต้องทำ
ใช ใช่เหมือนวันนี
อย่างวันนี้ที่มีความเสื้อที่หัวนมก็คือว่าร้องตะโกนก้องโลกออกมาพูดอะไรอย่างนี้ก็คือหัวนมที่เสียวมาก
้ เยี่ยมมาก ไม่ฉันรู้ว่ารายการนี้เขามีสปอนเซอร์ไงก็จะมาขอเลยไม่ได้ใส่มา
เออกว่าจะมาถึงวันนี้ได้กูกำลังนั่งนึกถึง
ไม่ก่อนกว่าจะมาถึงวันนี้แต่ก็เห็นหัวนมกูแล้วเอาไง
มึง จุกบาค่ะเมื่อกี้นี่ค่ะ หัวนมคือสาธารณะค่ะบอกเลย
เมื่อกี้เป็นฝาหนมโคกค่ะหนูชอบนะ
ฝาหนมครกจ้ากูอะเห็นหน้ามึงในเบ้าวันเนี้ยมันมีความแบบอินเตอร์ มันมีความแบบโอ้แบบสัว
Yes mommy
นานาสวาลาโป
Yes I'm girl Yeah
มึงจำเบ้าหน้าก่อนที่มึงเป็นรีฮันน่าอัลบั้มนานานา come on ได้ไหม
เออ
และนี่คือเบ้าในวันนั้นจ้า
แล้วเราทาปากสีทองไม่ได้หรอ
ก็คือปากสีทอง คนที่คุณเห็นอยู่ในรูปคือใครหนึ่งมิกซี่บิ๊กเมาส์สองเต่าบางปู
เออ
อันนี้คือปีใกล้จบ
เจเออเจเจกีน
อ่า
อันนี้ละมุนยังอันนี้เป็นกระเทยแล้วนะ
ละมุน อันนี้ไปกันเลยแล้ว
เป็นแล้ว
แต่ว่ามีลายดั้งมีอะไร beauty blogger
อ่ามีลายด่างอ่าใช่
อันนี้คือเศร้า
ไม่อาบน้ำ
อันนี้คือลักษณะของการนี้คืออ๋อเริ่มทำ YouTube แล
ใช้่
ว
เป็นเขาแต่แต่งหน้าแล้ว
ผมเป็นรองเท้าฟองน้ำคือลองใช้ดู
อ่า
เอ ออันนี้หวานแล้ว หวานแล้ว
สวยนะโครงหน้าที่เหมือนเขียงอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้รับมีดอะไรอย่างเงี้ยรับมีดรับลาย
<laughs> มันก็คือแบบตามวัยกูว่ามันเป็นตามวัย
ตามวัยตามวัย
แล้วตอนที่มึงไปทำศัลยกรรมมาทุกคนบอกเลยว่าอีมิกมันเหมือนยาย่าค่ะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะกูพูดเองคนแรก กูพูดเองคนแรก
<laughs> แล้วมันจริงหรือเปล่าที่มึงอ่ะเอารูปยาย่ามาให้หมอดูว่าหมอจ๋าเอาเบ้านี้เลย
จริงเพราะว่าเราไม่เคยทำศัลยกรรมเลยดูจากรูปเมื่อกี้ดี
ใช่
ไม่เคยโดนมีดหมอเลย
มันคือการแบบลงเขียงเดบิวต์ครั้งใหญ่
ครั้งใหญ่แล้วเราตื่นเต้นมากเราได้เลื่อนว่าแบบเออเอาจมูกทรงนี้เอาหน้าทรงนี้การที่เราจะไปทำศัลยกรรมอ่ะต้องมี
เออ
reference จะอยากได้เป็นคนไหน
โอ้ my god
เราก็แบบอุ๊ยเอาใครดีอ่ะคือไม่มีรูปเลยอ่ะพอไปถึงแล้วว่าแบบเอาใครดีวะตอนแรกแบบยื่น
อ๋อนี่คือเป็นหน้างานคือไม่ได้มีการเตรียมตัวก่อน
ไม่มีไม่มีใครบอก
คือไปถึงแล้วไปถึงแล้วเขาบอกว่ามันต้องมีเล็บจริงจังถูกไหม
ใช่เล็บจริงจังว่าอยากได้หน้าเหมือนใครทางเราตอนแรกอ่ะไม่เคยบอกใครเลยยื่นรูปพี่พลอยเชอร์มานไป
ว้าว
พี่พลอยเชอร์มานเลยเราก็อยากได้เป็นผู้หญิงแบบหน้าดุๆแบบ fierce
อ่ะสวยแบบ fierce แบบดูแบบซ่าๆอ่า
ๆอ่าคุณหมอยื่นมาว่าคือหน้าเราเป็นผู้ชายทำไงมันก็หล่อนะแบบนี้
<laughs> มัน feel คม
มันคมไปมันจะหล่อ
มันคมอ่ะแล้วมีคนไหนเองครับพอไม่ใช่แม่พลอยปุ๊บ
มัน พอไม่ใส่ปุ๊บเราก็เลื่อนไปอีกเวลาเราทำผมเราจะมี reference ให้ช่างไงแล้วก็ยังมีรูปเออคนนี้ก็ได้ยาย่า
เออเออ ว้าว
คุณหมอตอบมาว่าเป็นไปได้ไม่น่าเชื่อ
<laughs> ว้าวหมอพูดออกมา
หมอพูดออกมาว่าเป็นไปได้
ความคมของเรากับยาย่า
ยายายา
ที่หวานกลมกล่อม
It's too many miracle ยา
ยา แล้วหมอเสือกบอกว่าเป็นไปได
เป็นไปได้
้ ก็เลยทำการอันนี้แหละ
อันนี้แล้วเราก็ภาวนาว่ามันจะเหมือนหรือเปล่า
เออ
พอเราแกะผ้าปุ๊บแล้วเราพี่เหมือน
พอผ่านเวลาไปปุ๊บแกะผ้าปุ๊บ
มันเหมือนทรงแบบหน้าผากจมูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยส่งไปทางเอแคร์ยื่นไปทางเอแคร์ว่า
เออ
เอแคร์พี่เหมือนยาย่าไหมยาเอแคร์ก็ฉีดแล้วบอกพี่มิกเหมือนยาย่าหลังจากนั้นยาเอแคร์ก็เอารูปไปลงคนก็เลยแบบแบบเออไปทำเนี่ย
ก็คือเขาเรียกว่าก็คืออุปทาน
อุปทานหมู่แล้วทำอุปทานหมู่จริงๆแล้วไม่เหมือน
เหมือนจริงๆมันมีบางมุมที่แบบว่าเหมือนแต่เป็นยาย่าเวอร์ชันที่เป็นแม่หนูเล็ก
เอา แม่หนูเลยกากา
ไม่แต่ว่า ไม่อีมิก
ก็คือยังไม่สุดก็ยังไปที่พี่หนูเล็กอยู่
มันเป็นยังไงบ้างพอแบบหลังจากเป็นหน้านั้นอะ
ก็ชีวิตเปลี่ยนก็มีผัวไง
แล้วก็เลิกลากันไป
เลิกลากันไปการตัดสินใจของเราจะดีไม่ดีก็ต้องอยู่ที่เพื่อนอีกทีด้วยทางเพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่โอเคฉันก็โทรไปบอกว่าเออฉันไม่โอเคฉันเลิกเลย
ถ้าผู้ชายเข้ากับเราได้ต้องเข้ากับเพื่อนเราได้ด้วย
ใช่
แล้วมีหลายๆครั้งไหมที่ผู้ชายมากับเราปุ๊บก็กับเพื่อนด้วย
ฮะ
แบบ
สานสัมพันธ์ต่อเหรอ
แบบสายสัมพันธ์แบบกูรูวาฮีอ่ะมึงเข้าใจว่าอวตารไหม
ไม่มีถ้าเป็นผู้ชายของเราเราจะไม่แบ่งเพื่อน
ไม่แบ่ง
member เนี่ยเราไม่แบ่ง
อ่า
แต่ขาจรเนี่ยเราเสิร์ฟตลอด
ว้าว
ขาจรเราเสิร์ฟตลอดเราต้องเป็นคน tester แล้ว
เออ
ถ้าผ่าน คิว ซี เราปุ๊บเราส่งเลย
อ่าว้าว
ฉันเคยทำได้สูงสุดในการแบบเรียกผู้ชายมาคือสิบคน
สิบคน
โอ้ my god
คือตั้งแต่ผู้ชายมาบ้านสิบคนเพราะเราอ่ะอู้วันนั้นกูรู้สึกว่ากูสวยมากเพื่อนขึ้น status แบบอวยยศกูกูแบบอู้เนี่ยแหละที่สุดในชีวิตกูแล้ว
<laughs> นี่แหละคือการเปย์ที่ถูกต้อง
เออไม่เราไม่ได้เปย์เราเรียกเฉยๆเออเปย์เพื่อนเนี่ยชอบมาก
เปย์เพื่อน ใช่หมายถึงว่าเปย์ความแบบ เปย์เพื่อนอ่ะมันพอมันเรียกมาได้ด้วยอ่ะเจอสุดแปลกมาเจอแบบอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เลยเหรออย่างเงี้ย
อ๋อมีคนเคยเจอแปลกมากเรื่องนี้ขอเล่าเรื่องนี้ชอบมาก
ยังไง
คือมีครั้งหนึ่งมีผู้หญิงคนนึงอะไปเล่า ในกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
เออ
พี่คะ คือแฟนหนูอ่ะเขาเป็นคนอเมริกันคือทุเรศมากเลยบ้านเนี้ยเขาหลอกแฟนหนูไปที่บ้าน แล้วคำถามแรกที่เขาถามแฟนหนูอ่ะยูมีอสุจิพอสำหรับสิบคนไหม
โอ้ยทำไมมันเป็นเสี่ยว
แล้วเขาก็เอาเข็มขัดเคี่ยนแฟนเราแล้วก็เอาโซ่หมาจูงเป็นหมาให้แฟนเราเดินแฟนเรามาเล่าเรารับไม่ได้คนในนั้นเชื่อป้าทำยังไงไปด่าเยนะ
<laughs> ด่าว่า
ว่าโกหกตอแหลแต่งเรื่องถ้ามีแฟนจริงๆจะให้แฟนมาทำไม
เออ เออ
เออแฟนแบบเล่าทุกอย่างเงี้ยคนเป็นแฟนกันปุ๊บปุ๊บอีนั่นลบโพสต์สุดท้ายเราคือเรื่องจริง
เออ
แต่ไม่มีใครเชื่ออีดอก
<laughs> กูเลยถามว่าเคยเจอแปลกๆไหมกูต้องไปถามผู้ชายว่าเคยเจอแปลกเท่าอีบ้านพวกนี้ไหม
คือผู้ชายอะบาผิวเป็นเป็นแบบคนผิวสี
เออ
มาบ้านทางเราก็แบบอยากเสิร์ฟให้น้องกะทิไง
เออเออ
คือเพราะแบบว่าแบบแบบ taste ไทยเขาจะไม่ชูดน้องเรา
อ่าอ่า
เราก็กลัวแบบเออเราเสิร์ฟให้คนอื่นแล้วเราไม่เสิร์ฟให้น้องเราเนี่ย
ซ้ายขวาหน้าหลังปุ๊บเรารู้แล้วว่าแบบแนวเนี้ยอีกะทิสวยสำหรับเขาเออ
อ่าน้องน้องกะทิจะไม่ได้เราก็มาแล้วก็ปุ๊บเราก็แม่เราไง
เออ
Hey you you you
เออ
do you have อสุจิ for ten people ไหมจ้าอย่างเงี้ยเออเราก็เหมือนไปตู้เลยน้องลูกไซส์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดแบบจอยๆ
เออเออเออ เออ
คนนี้ไหมผู้ชายก็บอกว่าน้องคนนี้ก็ได้อ่ะกะทิได้ปุ๊บผู้ชายไม่กลับผู้ชายไม่พอผู้ชายบอกว่าเอาอยากได้อีกเพราะว่ายูบอกว่าไอมีพอบอกโอเคงั้นเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกจอยๆผู้ชายบอกเล่นอะไรยูเป็นหมาได้ไหม
เออ เฮ้ย เออ ว้าว ว้าว
<laughs> ผู้ช่วยเราเนี่ยก็ไม่ขัดขืน
บ้านนี้มันอะไรอ่ะ
นั่นแหละคือที่สุดแล้ว
โห กูต้องไปสักวัน
เออ
ความวาบหวิวที่ทั้งหมดในชีวิตผ่านมา รสเซ็กที่มันแปลกที่สุดของมึงที่เคยเจอมามันคืออะไร
มันจะแปลกต่อเมื่อเรารู้สึกว่ามันแบบ
ไม่ใช่เรา
เออไม่ใช่เราแต่แบบทุกครั้งเราทำได้
ในวงมีอะไรที่แบบ
ในวงคือน้องนาราเคปกระเทย
ว้า
ใช่น้องนาราเนี่ยจะเป็นแบบ
วเรามีอ่ะอินเสิร์ตภาพของขาวให้จินตนาการ
insert คุณนาราเคปกระเทยเนี่ยจะเป็นพวกชอบแบบ อ่ะซื้อเด็กซื้ออะไร
อ่าอ๋อเป็น feel ซื้อเป็นเปย์
ใช่
เออ
แล้วก็เป็นแบบเขาจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่าเมื่อไหร่ที่เราซื้อเนี่ย เราจะไม่เจ็บตูด
เพราะ
เขาสิต้องเจ็บ
ว้าว
<laughs>
สุดยอ
ยากอ่ะมันต้องแฟร์เราจ่ายตังค์
ด เออ
เออ มีครั้งหนึ่งนางก็ไป ซื้อเด็กมา ก็มีเพื่อนนางอ่ะ ซื้อไปคนนึง
อืม
แล้วก็แนะนำมาว่า เด็กคนนี้ดีมากนารา feel ชายแท
อ๋อ
้ รับเก่งมากตัวเล็กน่ารักขาวๆ
อืม อ๋อคือสเปคนางอ่า
อ่าปุ๊บพอมาปุ๊บอีนาราก็ตั้งตารอเลยอีดอกเด็กจะมาแล้วเดี๋ยวหนูขอต่อต่อห้องนี้เลย
เออ เออ
พอเด็กมาปุ๊บอีนาราอะเหมือนเขาเป็นเหลือแอะ
อ๋อ
อ่ะพี่ว่าเขาอะ พี่ผมทำอะไรบ้าง
อ๋อบอก จับประเด็นไม่ได้ถูกไหมคือพูดจะจับประเด็นไม่ได้
เออทำอะไรบ้างตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอีนาราแบบเออแม่อีดอกเสียตังค์แล้วเอาก็เอาให้เด็กคนนั้นแบบเอออมให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอีนาราบอกพอพออมมันก็
อ่า กินให้แค่ให้น้องกินให้น้องกินกิน
ให้กินกิน ให้กินกินแต่หน้าน้องก็เป็นอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โอ้ feel ไม่ได้เออ
เออเอาเลยดีกว่า พอเอาเสร็จปุ๊บอีนาราบอกว่าคำที่เพื่อนบอกมาว่าเด็กคนนี้ร้องเสี่ยวมากอีนาราก็ตั้งใจเลยแบบเอออย่างน้อยเขาก็ร้อง
จะจะดูว่า feel เป็นเออ
นางจะนางชอบ feel แบบเวลาแบบได้ชายแท้แล้วชายแท้เจ็บอะ
จะเป็นยังไง
มันจะฟินไงนึกออกป่ะนางบอกว่าเวลาแบบซื้อแบบเกย์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็น
เออ
feel แบบอ๋อร้องแอปเพราะเขาแบบชอบแต่พอเป็นผู้ชายมันจะโอ๊ยพี่อะโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบมาก
เออ โอ้มันจะมีแบบดิบเถื่อน
อ่าอีนาราก็เตรียมเลยปุ๊บเสียบไปปั๊บปุ๊บเด็กร้องเลย
<laughs>
อีนาราแบบเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาเลยอีนาราก็ใส่ใหญ่เด็กก็เออเอาเอา อีนาราบอกไหวปะเนี่ยไหวพี่มาเลยเออเอา อีนาราบอกว่าแม่หนูกลัวมันตายมากมันไม่ได้ร้องพอนะตามันกลับไปก็
ด่า
น้องเอางี้แล้วกัน ชักให้พี่ก็พอ
ให้มันจบจบ
ให้มันจบจบ
ให้มันอ่ะ cover เงินที่พี่จัดการให้
เออ
win-win ทั้งสองฝ่าย
อ่า อีนี่เขาชอบเจอของแปลกแล้วล่าสุดไม่ไม่นานเนี่ยถามยอมดิ
ยังไงมาอีก
ซื้อผู้ชายเธอไปเจอที่โรงแรมเลยปุ๊บเปิดประตูไปผู้ชายเป็นมะเร็งที่คอ
อุ้ย เศร้า
อีนาราแบบหดหู่มากแม่เชื่อไหมจากหนูหนูแบบมีอารมณ์อะเงียบๆอะหนูสงสารเขามากหนูถามว่า
เศร้า สงสาร
ทำไมถึงรับงานอะก็ไม่มีตังค์โอ้โหไม่ไหวแล้วอะอีนาราบอกไม่ไหวอะแบบไม่ไหวเลยคอเป็นก้อนๆออกมาแล้วเยอะเธออย่างเงี้ย
ว้าว
พี่ให้ผมทำอะไรบ้างอีนาราบอกตังค์ก็โอนแล้วเอางี้แล้วกันน้องชักว่าวให้พี่ดูแล้วอีนาราบอกยิ่งชักว่าวยิ่งหดหู่
ซึ่งหดหู่ อีนาราก็คือเหมือนทำบุญไม่ขึ้น
ทำบุญไม่ขึ้นเลย
<laughs> ทำบุญไม่ขึ้นค่ะ
เออที่สุด
รายการกูยังไม่จบเท่านี้นะ
อ้าวจริงเหรอ
มีเดี๋ยวกูจะต้องแบบแต่งองค์ทรงเครื่องให้มึงสวยงามเพราะว่าใช้ทักษะการที่เป็นแม่ค้าซินนี่พวงแวร์เฮาส์
อ่า อ่าตัดตัดขิบขิบเย็บเย็บ
เออให้หน่อย รีวิวว้าวเธอเคยคิดไหมว่าเวลาที่เรากินชาไข่มุกแบบนี้ เราจะหาอะไรสนุกสนุกเล่นได้บ้างจากชาไข่มุกจ้าหนึ่ง อมไข่มุกไว้ในลิ้นเป่าเข้ากำแพงจ้า สองแล้วเอามาเป็นฝ่ายดีกว่าจ้าจ้าไข่มุกจ้า ตึ้ง ฝ่ายที่เปลือกตาขวาด้านบนเขาบอกว่าถ้าใครมีฝ่ายตรงเนี้ยจะถือถึงว่าเราอ่ะเป็นคนขี้หึงเป็นคนขี้น้อยใจที่ทำไปน่ะทำไปด้วยรักก็เธอน่ะขี้หึงเกินไปเขาบอกว่าคนที่มีฝ่ายตรงนี้จะเป็นคนที่คลอดลูกยากมีโอกาสมีลูกแฝดเออจริงไหมอ่ะอันนี้ไม่เคยสังเกตเลยนะอันนี้อ้างอิงได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะแต่ว่าเวลากินชาไข่มุกก็กินไปเถอะจ้ะไม่ต้องมาป้ายหน้าเล่นจ้าเพราะว่ามันสกปรกวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ เค็มนะ สารพัดเพื่อน
วู้
ห้องกู ห้องกูจ้า อ่ะเชิญค่ะและนี่คือห้องเชือดกูจ้า
เป็นเกียรติมาก
ซินดี้พงแวร์เฮาส์
ห้องสาวแฟชั่นโอกูตูซินดี้ดูของแวร์เฮาโอกูตู
แต่ห้องเช่าคือเป็นแบบห้องเช่าราคาถูกห้องน้ำรวมจ้า
ไม่เป็นไรล่ะจุดจุดจุดเริ่มต้นของแฟชั่นดังๆเขาเป็นไงเออ
ก็จะมาแบบนี้วันนี้กูจะทำเสื้อผ้าที่เผ็ดแบบหม่าล่าเลย
อ่า
แบบให้มันดูเป็นสาวแบบไมอามี่บีช
อ่า
เจ้าแม่น้ำเงี้ยวเสียวจนผู้ชายร้องงิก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 มิกซี่มิกเบา
อืม
ว้า
Yes
ว Oh my god Oh my รูรู
Oh yeah damn girl come on
รา โรโรโรบะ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 
เออ
เป็นรูปของน้องน่าร
น้องัน่ารัก
กน้องน่ารักน้องหำแล้วก็คือน้องหำก็คือจะเป็นแบบถ้าคนอื่นน่ะก็คือเป็นของคอเฉยๆก็สวยแล้วแต่นี้คือแบบอยากให้มันมีเรื่องราวให้เข้ากับรองเท้าที่เขาใส่มาด้วยอะไรด้วยเอ
อ่า อ่า
อที่มาของชุดก็คือบ้านนี้มีเสี่ยวจ้าเออ
อ่าเวลาเราเจอคนบ้านเดียวกัน
ใช่บ้านเดียวกัน
เรา เราจะได้เข้าใจว่าเป็นคนที่ไหน
คนที่ไหนแต่ไม่ใช่
เออต่อไปนี้เวลามีคนถามอ้าวลูกคนบ้านเดียวก
บ้านเดียวกันไม่ได้แปลว่าอำเภอเดียวกันแต่หมายถึงว่าอาชีพเดียวกัน
ัน อาชีพเดียวกัน
<laughs> แต่สวยนะแต่วันนี้ดีใจได้เจออีมิกอีกครั้ง
<laughs> ใช่ไหมก็ ใช่ไม่เจอกันนาน
ไม่เจออีมิกแบบนานมากแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ทำทำมีอะไรก็ทำทำทำต่อไปเป็นกำลังใจให้มึงเสมอ
ขอบคุณพี่สาว
ปรบมือให้บิ๊กซี่มิกเบลค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอีกบ้างขอฝากสิ
ก็ฝากผลงานนะคะช่องเฉลิมศรีนะคะแล้วก็เอ่อหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาที่ทำกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ฝากซื้อด้วยนะคะชีคอสเมติกเป็นเครื่องสำอางที่ดีมากๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกคนค่ะ
Yeah เออ เออมันสวยแบบ beauty blogger เอ
ยา
อแต่วันนี้ก่อนไปเอาโทรศัพท์มึงมาค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกูก่อน
อ่า ได้เลยช่องนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ช่องนี้นะคะกดไปที่ YouTube คลอด Channel
อ่าช่องคลอด
K L O D D Channel อ่ะไหนมา
ยา
subscribe ให้คนมันดูเป็นแบบประจักษ์ตาสิคะ
อ่าและ
เออ และ Facebook คลอดปิงปองชา
คลอดปิงปองชา
ทุกคนมีกดแล้วเธอกดด้วยนะจ๊ะ ลาไปแล้วนะคะกับรายการสารพัดเพื่อนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สารพัด ยา